Yahoo ไต้หวันค่ะเผยรอบเอวของลิซ่านะคะแถมอวยให้ด้วยค่ะว่าคือ1ใน5นะคะของไอดอลเอวมดค่ะ ก็ควีนลิซ่าค่ะเอาอีกแล้วนะคะติดกับเขาไปซะทุกโผเลยจริงๆค่ะล่าสุดค่ะ Yahoo ไต้หวันนะคะมีการพูดถึงค่ะว่าดาราเอวมดนะคะว่าอันที่จริงเนี่ยใน Blackpink ค่ะทุกคนนั้นเอวบางกันหมดนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะลิซ่านั้นนะคะเรียกได้ว่าค่ะเป็นต้นตำรับนะคะความเอวมดเลยก็ว่าได้ค่ะเพราะว่ารอบเอวของเธอนะคะเพียงแค่51 cm เท่านั้นนะคะและทุกๆครั้งค่ะที่ลิซ่าเต้นนะคะบนเวทีค่ะผู้คนนะคะก็อดที่จะสนใจไม่ได้นะว่าเอ๊ะทำไมเนี่ยเอวของลิซ่าค่ะถึงได้เล็กมากขนาดนั้นนะคะบางคนค่ะก็ว่าเอ๊ะเนี่ยมันเล็กนะคะกว่ารอบศีรษะนะคะของใครบางคนซะอีกนะคะแม้ชมกันมากอย่างนี้นะคะแต่ก็เป็นความจริงจริงๆนั่นแหละค่ะคนอะไรนะคะเอวบางร่างน้อยเนาะจนมีอยู่ช่วงหนึ่งเนี่ยก็แฟนๆนะคะก็อยากจะให้เธอเพิ่มน้ำหนักอะค่ะแน่นอนค่ะว่าเห็นในจอนะคะว่าตัวเล็กแล้วนะคะแต่ถ้าออกมายืนนอกจอในชีวิตจริงนะคะลองเทียบกับคนอื่นๆค่ะก็อย่างที่เห็นนะคะก็ยิ่งทำให้รู้เลยนะคะว่าเธอนั้นตัวเล็กมากจริงๆค่ะและก็ความจริงเนี่ยคงจะไม่ใช่เล็กแค่เอวนะคะรวมไปถึงใบหน้าของเธอเนี่ยก็เล็กมากด้วยนะคะถ้าเทียบกับคนทั่วไปอะค่ะ Yahoo ไต้หวันนะคะเขามาลงข่าวค่ะลิซ่าเอวมดนะคะรอบเอวเพียงแค่51 cm เท่านั้นนะคะซึ่งถ้าถามว่ามีความเป็นไปได้ไหมอันนี้ก็น่าคิดอยู่เหมือนกันนะคะเพราะว่า51 cm นั้นนะคะเรียกว่าเล็กมากๆนะคะลองแปลหน่วยเป็นนิ้วเนี่ยก็ได้เพียงแค่20 นิ้วเองนะคะโหเอวเล็กมากเลยค่ะถ้าเป็นความจริงเนี่ยลิซ่านะเอาไส้ไปไว้ที่ไหนนะแล้วเวลากินอะไรเข้าไปเนี่ยเอาไปเก็บไว้ตรงไหนนะคะคุณลูกสาวเนาะก็มาเล่าสู่กันฟังแล้วกันค่ะสำหรับใครนะที่อยากจะรู้นะคะว่าลิซ่านั้นรอบเอวเท่าไหร่นะคะเขาว่ามาประมาณนี้นะคะแอดก็มาเล่าสู่กันฟังแล้วกันค่ะก็ก่อนจบคลิปนะคะก็อีกเช่นเคยค่ะอย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า